ใกล้จะสิ้นสุดนะคะ การรอคอยแล้วนะคะ Blink ล่าสุดค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะคะ สามสิบ กรกฎาคมค่ะ Melon Music นะคะ มีการอัปเดต ไอ จี ว่า Lisa Blackpink ค่ะกำลังจะมานะคะ โดยมีการประกาศ line up ของ Lisa ออกมานะคะ ในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะ อย่างแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นนะคะสำนักข่าวค่ะในเกาหลีค่ะ ต่างก็มีการพาดหัวข่าวกันอย่างดุเดือดนะคะ ว่าเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ เป็นมหาสงครามนักรบหญิงกันเลยทีเดียวนะคะ โดยในเนื้อข่าวค่ะบอกว่านะคะ ศิลปินหญิงต่างๆค่ะ ที่กำลังจะออกผลงานในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ว่ามีใครกันบ้างนะ ก็มีทั้ง Red Velvet นะคะ Lisa ซี แอล แล้วก็ Sunmi ค่ะ ทุกคนนะคะต่างก็มีดีกันทั้งนั้นเลยนะคะ เขานะคะบอกว่าเป็นการปลุกตลาดเพลงค่ะ ในช่วงกลางฤดูร้อนนะคะ และคาดว่าการแข่งขันนั้นจะร้อนแรงอย่างแน่นอนนะคะ เรียกว่าแรงกว่าแสงแดดที่กำลังจะแผดเผาซะอีกค่ะ แน่นอนค่ะว่าแต่ละคนค่ะก็ตัวแม่ในวงการกันทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Red Velvet ค่ะ เห็นว่าจะเริ่มถ่ายทอดสด stage แรกนะคะ ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ เพื่อที่จะเฉลิมฉลองนะคะ ครบรอบ เจ็ด ปีเดบิวต์นะคะ ส่วน ซี แอล นั้นนะคะ ก็เป็นอดีตรุ่นพี่ของลิซ่าค่ะ จากค่าย วาย จี ด้วยนะ ซึ่งใครๆค่ะก็รู้ว่าเธอนั้นทั้งเก่งแล้วก็แข็งแกร่งขนาดไหนนะคะ หรือว่าจะเป็นซอนมีนะคะ ที่มีฉายาค่ะว่าเป็นราชินีนักเต้นหญิงอีกด้วยนะคะ ก็กำลังจะออกมินิอัลบั้มค่ะ ในวันที่ สอง สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ เรียกว่าถ้าลิซ่าก็เจองานหินเหมือนกันนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ บลิงอย่างเรานั้นนะคะ ก็ขอยืนเคียงข้างเธอเสมอนะคะ ลิซ่าสู้ๆค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ มีการประกาศ line up แล้วนะคะ แล้วก็สำนักข่าว Naver ค่ะ ยังกล่าวเพิ่มเติมนะคะ ทิ้งท้ายเอาไว้อีกด้วยนะคะว่า ตอนนี้ค่ะ ลิซ่านะคะ ได้ถ่ายทำ เอ็ม วี มิวสิกวิดีโอของเธอนะคะ เสร็จสิ้นไปแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ อยู่ในระหว่างขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ของการทำอัลบั้มอีกด้วยค่ะแอดก็เอามาอัปเดตข่าวสารนะคะ ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ มาให้กับ Blink ได้ทราบโดยทั่วกันนะคะ แล้วก็เตรียมตัวค่ะให้พร้อมเลยนะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า